แนะนำก่อนนะฮะ อันนี้ก็คือบางลีตลาดยรรยงก็นี่คนนี้แบม้า ยกอะไรจากหาดใหญ่มาที่กรุงเทพ
มีทั้งผ้าบามีทั้ง80 90นะครับนะมีหลากหลายเลยนะครับวัน
อ่ะเดี๋ยวพาไปลุยกันที่ตลาดยรรยงค์หาดใหญ่กันเลย Let's go
มีงบอยู่ 20,000 ได้อะไรบ้างมั้ยสอบพวกนี้อยากรู้กระซิบหน่อย ของแท้ล้วนๆนะ อันนี้นะฮะอยู่บนถนนตลาดของยรรยงนะฮะร้านนี้ เขาบอกว่าเซียนต่างๆจะต้องมาร้านนี้เลยเซียนเขาต้องมาตัดของกันที่นี่ฮะ
Action!
อุ้ยนะหลังเป็นไรโอเค
ลายพระอาทิตย์พิงฟลอย
ตัวก่อน
ผมมุฮัมมัดฮะมะนะครับดูแลกิจการของลูกพี่ตลาดยานยนต์นะครับ
นี่มีอะไรบ้าง
มีพวกยุค 80 90 การ์ตูน ซุปเปอร์คาร์มีวง
มีงบอยู่ 20,000 ได้อะไรบ้างมั้งในร้าน
20,000 ก็ท่านได้ทางงบ 20,000 ได้ประมาณ 2-3 ตัวนะครับว่าลูกค้าจะเปิดกระสอบเดี๋ยวแนะนำกระสอบนะครับมือใหม่นะครับมันจะมีกระสอบที่งานหัวงานขายได้ตามตลาดสะอาดเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวแนะนำให้นะครับ Go Star
ต้องพาไปบุกโกดังใช่ป่ะ เอาอันนี้ไอ้เพื่อนๆอันนี้เรามาดูงานหัวก่อนนะที่นี่ก็จะเป็นงานหัวที่มีความหลากหลายงานในตู้คืออะไรครับแป
งานในตู้งานหัวนะครับ
งานหัวประเภทอะไรขอดูหน่อยได้ไหม
พวกวงนะครับ
อ๋อเป็นวงอีก
เมตาลิก้า
ครับ
อันนี้งาน OVP
เท่าไหร่ครับแบร์
6,500 ครับ
อ๋อตัวนี้ 6,500 แล้วตัวนี้ฮะอุ้ยก็
ราคาเดียวกันเลยนะครับ
ราคาเดียวกัน 6,500
ชุดนี้มี3ตัว
อ๋อชุดนี้มี3ตัว อันนี้เป็นศิลปินในยุคฮอลลีวูดเนาะ
ครับยุคเก่าเลยชุด 3D นะครับชุด 3D
ไหนแบร์โชว์ให้ดูหน่อย 3D นี่คือยังไงครับราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ฮะ
ชุด 3D ที่ร้านจะมีพวกชุดหนัก
ชุดหนัก โอ้ยนี่เท่าไหร่ฮะเนี่ย 50,000
ตัวนี้ 50,000 นะครับสตุกกี้นะครับ
อันนี้ห ลังธงไขว้ เอ๊ะ
ไม่ใช่ครับนกเหยี่ยวชนธงนะครับ
เชิญธง หลังเชิญธง
ครับ
สีขาวนะฮะ
ครับ
อันนี้นิวเคยทำคลิปที่ไปสัมภาษณ์พี่เอกพันธ์มาแล้วที่เกาะสมุยแปะลิงก์ให้ดูใต้คำอธิบายนะ
อันนี้หน้าอย่างเดียวหัวลาก
หน้าหัวลากนี่เท่าไหร่ครับ
หัวลากมาค่ะ
13,500
ราคาพิเศษลดได้นะครับตัวนี้นะครับ
โอ้ยลดได้ถ้าเอาเยอะ
ครับผมถ้าเอาเยอะ
ตัดเยอะเอาเยอะถูกลงมาอีก ตรงนี้ก็สามารถมานั่งคัดได้เนี่ย มีหลากหลายแนว
ตัวนี้ตัวเด็กนี่ครับกำลังมาแรงนี่เซาการ์เด้นนะครับ
อะไรครับ
Wow.
เท่าไหร่ครับแบร์
เซาการ์เด้น
เท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้ 38,000
38,000โอ้
หายากเลยนะครับตัวนี้นะครับ
องในกระแสนอกกระแสการ์ตูนงานอาร์ต
มีหมด
ตอนนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยแบร์
ตัวไหนครับตัวนั้น 2,800
2,800นะครับ ทุกคนสามารถมาเลือกสับราวได้
สับเรา
สับกอง
สับกองสับพับได้เลยนะครับ
ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นลายยอดนิยม
ยูนิตูน
เลยจูนกับกระต่าย บัตนะฮะตัวนี้เท่าไหร่ครับแบร์ตัวนี้ 3,500 นะครับ
ราคาคุยกันได้ถ้าเอาเยอะนะครับ
เป็นลายทะลุนะลายนี้เป็นลายทะลุ ลายทะลุ ตัวอูเยอะทุกคน ถ้าสมมติว่าใครต้องการงานหัว งานในกระแส ต้องมาฮะต้องมาร้านนี้
ในกระแสนอกกระแสมาเลยนะครับ
ถ้าสมมติว่าไปเดินตามตลาด ไม่มีเจอฮะที่ตลาด ไม่เจอแน่นอนให้ดูเป็นคร่าวๆนะโอ้ยมีเยอะมากเพื่อนๆต้องกำเงินมาเท่าไหร่ครับมาร้านต้องกำเงินมาเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ
มาร้านนี้แบร์
100,000ครับ
ฮะ
100,000ได้เยอะเลยนะครับ
100,000 100,000 100,000จะได้กี่ตัว
ได้ประมาณ 20-30 ตัวเหมือนกัน
ขึ้นอยู่กับลายใช่ไหม
ครับผม
ขึ้นอยู่กับลายเนาะ
อยู่ที่ถ้าเอาเยอะก็ราคาอีกแบบหนึ่ง
อ๋อโอเค
ราคาปลีกอะส่ง
100,000ก็ขึ้นอยู่กับลายแหละเนอะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่ได้เอาลายกระแสมาก
ก็ราคาจะถูกหน่อย
ก็จะได้จำนวนเยอะหน่อย
อย่าเอาลายที่ว่ากำลังดังนะครับ กระแสแรง
อ๋อ
อันนี้ตัวเด็กประจำร้านยังไม่มีร้านไหน
อาจารย์
เจนเน็กเจสัน เวอร์ทัวร์
กี่หมื่น นี่กี่บาท
17,500
17,500
สภาพฟุ้งฟิ้งเลย
โอ้สภาพดี
ไม่มีตำหนิ
โอ้ย เยอะเยอะคุณ เยอะมากๆมีให้เลือกเยอะกำเงินมา100,000
มาสับได้เลย
มาสับได้เลย
4-5 หมื่นก็ได้
4-5 หมื่นก็ได้แต่ก็ต้องเลือกลายทั่วๆไป
มาสับ
อ่ะเดี๋ยวเราไป
โกดังนะเดี๋ยว
โกดังกันใช่ไหม
แนะนำให้
แม่มาจะพาไปไหนฮะ
ไปแนะนำกระสอบที่ว่ามือใหม่หัดขายนะครับ ราคาก็ไม่แรงมีทุน 20,000 นี้เปิดได้3กระสอบเลยนะครับ
โอ
ขอแนะนำนะครับ ถ้าใครมือใหม่นะครับ งานขายตามตลาดงานสะอาดนะครับอันนี้เป็นป้ายหนึ่งนะครับ ถ้ายกกระสอบนี้ 6,500 นะครับ
อ่า
ถ้าคัดหัวตัวละ130ตัวนะครับตัวเด่นคือตรงนี้เลยครับ งานไม่แรงแต่ออกหัวดีนะครับ อันนี้ตัวเด็ดเลยครับทางกดดังเรานะครับ โกสตาร์นะครับกระสอบหนึ่ง
อ๋อ
6,500 นะครับ
ตัดคัดเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าคัด30ตัวตัวละ100เลยนะครับงานนี้แน่นอนนะครับ
อ๋อ 3,000 อ่าฮะ
งานนี้ออกงานดีนะครับ
ออกงานประเภทไหนอ่ะแบร์
งานขายตลาดทั่วไป
ออกงานตลาดทั่วไป
งานสะอาด
อ๋อฮะ
งานสกรีนงานป้าย
แบร์แล้วเวลาเลือกกระสอบพวกเนี้ยแบร์เทคนิค
เทคนิคการเลือกกระสอบก็คือต้องเน้นสีดำนะครับ
อ๋อเน้นดำเยอะๆอ๋อ
เน้นดำเยอะๆนะครับ เน้นดำเยอะๆ
เน้นดำเยอะ
อ ย่าไปเลือกหน้าปกนะครับ
ๆอ๋ออย่าไปเลือกหน้าปก
ครับถ้าหน้าปกนี้หน้าปกหลอก
อ๋อหน้าปกหลอก
ครับต้องเอาดำเยอะๆมาก่อน
อ่ะเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวผ้ายืดค่อยๆว่ากันแต่ว่าวันนี้มีน้ามาตัดกระสอบ มาฮะน้าตัดอะไรอยู่ครับ
นี่ตัดกางเกงสแล็กโปโล
ตัดเกงสลักโปโล
อ่า นี่โปโลนี่เป็นของอเมริกาด้วยครับ
โอ้ แล้ว ครับ
อ่า
แล้วในกระสอบกางเกงนี่คือยังไงครับเขามียี่ห้ออะไรบ้างฮะ
โปโลล้วนเลยครับกระสอบนั้น
อ๋อโปโลล้วนเลยเหรอ
โปโลล้วนเลยกระสอบ
แล้ว ลูกหนึ่งมีกี่ตัวฮะ
ลูกนุ่งประมาณ90ตัว
90ตัว
อืม
งานออกเป็นไงบ้างครับ
ก็งาน ดีดีสภาพดี อ่า
อืม
มีทุกไซส์เลย
อ๋อมีทุกไซส์เลย
เออ32ถึง36 38
ครับ
เออ
อันนี้คือตัดคัดหรือ
เนตาคัดหัว
อ๋อคัดหัว
อ่า
แล้วราคาคัดยังไงครับ
ราคาก็คัดก็ให้ ตัวหนึ่ง200 บาท
อ๋อตัวละ200 ต้องขั้นต่ำกี่ตัวฮะเริ่มต้น
อืม เริ่มต้นขั้นต่ำนี่ประมาณ20ตัว
กี่ลูกแล้วครับเนี่ย
อันนี้สี่ลูกเลย
แล้วตอนแรกๆนี้ นะจับขายกางเกงตั้งแต่ตอนแรกๆเลยไหม
ผมอ่ะ
อ่า
ก็กางเกงขายมานานแล้วเนี่ย30 ปีได้แล้วนะ
โอ้ยนี่ฮะนี่ทุกคน
อืมอืม
การเล่นกางเกงคือยังไงบ้างครับคือนาต้องเอาไซส์อะไรไป
ต้องไซส์ไซส์ก็เน้นไซส์อะ
ไซส์อะไรไซส์อะไรไซส์หล่อไซส์หล่อ
ไซส์ คือไซส์รอ36ลงมา
36
อ่า
34
34 33 32อะไรประมาณเนี้ย
โอเค
อ่า
มาตรฐานของคนลูกค้า
มาตรฐานคนเอเชีย
ที่ซื้อเอวเท่าไหร่ฮะที่ต้องการ
ที่ต้องการก็คือ32 34
อ๋อ32 34 แปลว่าถ้าเล็กกว่านั้น
อืม เล็กกว่านั้น
30 29 28 นี่คือ
ก็ยังได้ยังได้
มีไหม
มีได้ขายได้
อ๋อมี เอาขายได้
อืมอืม
เป็นอีกหนึ่งกระสอบเนาะอีกหนึ่งหน้าผ้า
อ่าใช่
ไอเทมกางเกงฮะ
กางเกงสแล็ก
กางเกงสแล็กอันนี้คือก็จะมีเป็นโปโล
โปโลล้วนเลย
โปโลล้วน ที่กรุงเทพไม่มีเนาะ
ที่กรุงเทพไม่มี
กรุงเทพไม่มี
มีนี่หาดใหญ่อย่างเดียว
ถ้ามีก็ต้องยกลูก
มันไม่ต้องซื้อเป็นลูก
ต้องเป็นลูกแต่ว่าที่นี่คัดได้
ทีนี้คัดได้
นี่เห็นไหม เขามีเยอะมาก เนี่ยแล้วเดี๋ยวนะจะตัดโทนี่เหรอ
ไม่ตัดแล้วหมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
เออ
โธ
ตัดโปโลอย่างเดียววันนี้ลูกค้าสั่งโปโลไง
เอาลูกค้าส่งโปโล
อืม
โอ้ยอ่ะอย่างนี้ ช่วยฝากบอกในมือแบบนะเป็นมืออาชีพละ ฝากบอกพวกเด็กๆรุ่นหลังหน่อย
อือฮึ อ๋อ
การค้าขายยังไงบ้างตอนนี้
อืมจะบอกยังไง
บอกไงก็บอกเลย
เออไอ้ขายเนี่ยคือตอนนี้พวกมือสองคือกางเกงเสื้ออะไรมือสองเนี่ยส่วนมากเขาจะเล่นกัน
ครับ
เออ แล้วก็ถ้าใครเป็นได้พวกแบรนด์สวยๆก็จะได้ราคา อย่างนั้นอ่ะเออพอเล่นมือสองนี่มันจะมีฟลุก เออ บางทีก็เจออะไรเจอทองอะไรอ่ะผ้าคีริ้วก็ว่าผ้าคีริ้วเขาอะไรนะ
ผักกะริ้วห่อทอง
หอทองเออนั่นแหละประมาณนั่นแหละ
ครับแล้วก็คือยังไงคือกระสอบพวกนี้อยากรู้กระซิบหน่อย ของแท้ ล้วนๆนะ
อันนี้ของแท้ล้วนๆเลย
ใช่ไหม
มันไม่มีก๊อปปี้เลย
ไม่มีก๊อปปี้เลยไม่มีงาน
เออ
fake ด้วยเนาะ
ไม่มี
อันนี้นะฮะ
อืมอืม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง item นะถ้าสมมติว่าใครสนใจอยากจะมาตัดกระสอบกางเกง
อืมอืมอืมมาได้เลยที่นี่
มาได้เลยเนาะที่นี่ ยรรยง
ยานยงมีทุกอย่างเลยเนี่ย
อ่ะ แล้วของน้าขายอยู่ที่ไหนฮะเดี๋ยวเผื่อเขา
เออ เออผมขายอยู่สวนจตุจักร
ตามไปช็อป สวนจตุจักรไหน
กรุงเทพมหานคร
เอ้า กรุงเทพ
Yes sir
<laughs> โครงการอะไรครับ
โครงการ6
โครงการ6
เออ
ซอย
ซอย1
อ่ะโครงการ6 ซอย 1แวะไปดูได้เนาะ
60 เออ แวะไปดูได้เลยร้านหัวมุมเลย
โครงการ6ซอย1เลขที่ร้านเท่าไหร่อ่ะ
60/1
60/1ทุกคนกรุงเทพแวะไปได้เลยนะฮะที่นี่
อืม
ราคางามนะ
แล้วก็เฉพาะส่งลูกค้าหัวเนี่ย
อ๋ออันนี้คือส่งลูกค้าแต่ว่าที่ร้านไม่มีละ
ส่งลูกค้า ก็ มีบางทีก็ลูกค้าที่เหลือลูกค้าก็เราโชว์ไปในร้าน
เอาชวนเลยนะ
อืม
โอเคก็ตามไปช็อปได้ที่สวนจตุจักร
อ่าอ่า
ที่นี่ ตลาดยรรยง มีให้คัดเยอะเหมือนกัน ต้นทุนเวลาไปขายคุณก็ต้องบวก ค่ารถค่าน้ำมันค่าซัก เราไม่ใช่เราได้ต้นทุนเช่นได้ต้นทุน200แล้วจะมาขาย200ไม่ใช่นะทุกคน ว่าเรายังมีต้นทุนของค่าแรงอื่นๆที่เราต้องบวกเพิ่มไปนะฮะ นี่ตรงนี้เขามีให้คัดเยอะมากๆนี่เป็นบรรยากาศ นะฮะของวันพฤหัส ซึ่งพรุ่งนี้วันศุกร์นะฮะก็เดี๋ยว ก็จะเปิดร้านกันวันศุกร์นะนี่มาโซนด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็น โกดังเขาเรียกว่าอะไรคัด ให้ลูกค้ามาคัดได้นะฮะให้ลูกค้ามาคัดได้ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าของเด็กๆเนาะ กระสอบ Baby Mix ที่นิวเคยทำที่ปัตตานีนะฮะอันนี้ก็จะลักษณะคล้ายๆกัน การคัดของเด็กๆราคายังไงอะ อ๋อหลากหลายราคา ราคาคัดของเด็กๆก็หลากหลายราคานะฮะ มีทุกอย่างมีทุกอย่างเลยของเด็กของเด็กสวยคนของเด็กสวย มีทั้งโปโล มีเสื้อยืด รวมไปถึง มี นี่ฮะ มีคาฮาชด้วยนะ อันนี้คือของเด็ก ตรงนี้เป็นเอี่ยม อันนี้เป็นอะไรฮะกล่องนี้เป็นอะไรยีน กางเกงยีน พามาดูเท่านี้เนาะ คลิปหน้าจะมีอะไรจะพาไปไหน กดติดตามไว้เลย กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ลงมาแล้วนะ คลิปหน้าจะไปไหน ติดตาม ติดตาม โอเค ไปละ บ๊ายบาย